อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่ามิเงินน้อยอย่าคอยวาส,สนาสวัสดีครับแฟนคลับเลขนําโชค12ราศีครับพ <c oughs> รุ่งนี้เลขออกนะครับก็ต้นเลขเวิเคราะห์มาก็ตามเนี้ยนะครับเป็นการคาดการณ์นะครับตรงไม่ตรงก็โปรดใช้พิจรรารณาาณในการเชื่อนะครับแลวแต่บุญวาสนาโชคลาภแต่ละคนนะครับราศีที่โชคลาบเด่นที่สุดก็มีราศี พืชศพนะครับดาวตนุลักษณ์เป็นมหาอุดเรือนลาภะนะครับประหัสจเจริญลาภะกลุ่มลัคนานะครับถ้าดาวพุขใครเป็นสีกลุ่มดาวคู่มิตรนะครับจะมาทับดาวังคารคู่มิตรนะครับก็มีโอกาสได้ลุ้นนะครับ <c oughs> นอกจากนี้ราหูอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามีดาวคู่มิตรของราหูคือดาวเสาอยู่ด้วยก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับ <c oughs> นอกจากนี้ราศี กรกฎก็เป็นราศีที่เด่นนะครับดาวพฤหัสอยู่ลาภะในสิงหาเกณฑ์นะครับเด่นที่สุดนอ,อกจากนี้ราศีพิจิกนะครับโชคลาบค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับดาวพุตตะเร่งลัคนานะครับดาวปัตนิเข้าพุตตะนะครับพุตตะแปลว่าการเสี่ยงโชคกันนะโอเคไปดูตัวสรุปนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับเสียงแหบขออภัยด้วยว่าจะเร่งให้เสร็จแต่สองสาวันที่แล้วอาการไม่ค่อยดีครับตัวที่เน้นก็คือตัววงกลมไว้นะครับวันที่แล้วก็ออก5้าหนะครับไปออกตัวไม่ได้วงกลมวงกลม4-1ไปออก5 1, นะ้าหนึ่ง วันนี้ก็พิจารณาเอาแล้วกันนะครับชอบตัวไหนก็เลือกเอาบางทีตัววงกลมไม่ออกไปออกตัวนอกวงกลมก็มีนะครับไม่แน่ไม่นอนโอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังนะครับสวัสดีครับ